สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับแม่หมอ Toeyly กันนะจ๊ะ วันนี้เราเจอกันในคลิปแบบ Random นะคะ เพราะฉะนั้นใครนะคะที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้นะ พลังงานอาจเป็นของคุณก็ได้นะคะ ลองหยุดฟังก่อนนะ ในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกเรานะคะ ตอนนี้คืออะไร เออ มา พร้อมแล้วมารับพลังงานบวกๆจากไพ่ไปพร้อมกันเลยจ้า ไปดูสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะ ในตอนนี้นะ สิ่งที่คนคนนั้นนะคะ ที่คุณนึกถึงถามถึงตอนนี้นะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะในตอนนี้ อ่าใบแรกนะคะ อะไรเอ่ย เก้าถ้วยนะคะ ใช่ไหม ใช่นะคะ เก้าถ้วย เดอะสตาร์ เจ็ดถ้วย สองถ้วย โอเค The Death อ่ะ แม่หมอมีสัมผัสได้ถึงพลังงานของคนที่เขาอะในในตอนแรกอะเขาเข้ามาเพื่อหวังที่จะแบบเล่นๆกับคุณ เออ เพราะว่าภายนอกคุณแบบว่าตรงสเปคเขาดูสวยดูหล่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอะแล้วคนคนนี้มีตัวเลือกแบบว่าเยอะด้วย เออ แรกๆอะคือเขายอมรับเลยว่าเขาเนี่ยนะคะ เข้ามาเพื่อหวังที่จะแบบว่าเล่นๆกับคุณคุยเล่นๆเป็นเป็นทางผ่านอะไรแบบเนี้ยเฉยๆอะเออ แล้วทีเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าตอนนั้นเขายังไม่รู้ใจตัวเองใช่ไหม เขาก็เลยเลือกที่จะแบบว่าเขาเขาเขาคิดว่าเขาจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณมากมายอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เลยเลือกที่จะแบบว่าเลิกคุยกับคุณเลือกที่จะแบบว่าจบความสัมพันธ์กับคุณไปแต่คุณรู้ไหมว่าตอนนี้เขาอยากเริ่มใหม่กับคุณมากเลย สิ่งที่เขาอยากบอกนะคะก็คือประมาณแบบว่าอ่าฉันแบบตอนนั้นฉันเหมือนคนโง่มากอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่รู้ใจตัวเองแล้วฉันยอมรับเลยว่าฉันเนี่ยนะเข้ามาหวังที่จะแบบเล่นๆกับเธออะไรอย่างงี้ไม่ได้คิดจริงจังแต่พอได้คุยกันได้รู้จักกันเฮ้ยมันกลับคลิกกันมันกลับเข้ากันได้ยิ่งกว่าคนอื่นๆยิ่งกว่าไหนๆเลยสุดท้ายแล้วนะคะคุณก็คือตัวจริงของเขานะคะและเขานะคะถ้าเขาเคยทำอะไรผิดพลาดไปหรือเผลอบอกเลิกคุณใดๆนะคะเขาอยากจะบอกเลยว่าเขาขอกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งได้ไหมให้คุณให้โอกาสเขาอีกครั้งได้ไหมเพราะว่าหลังจากที่เขาเนี่ยนะคะบอกเลิกคุณไปแล้วเนี่ยเขามีความคิดถึงคิดถึงคุณแล้วก็คำนึงหาอะไรแบบนี้มากๆเลยแล้วก็อยากที่จะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งขอให้คุณให้โอกาสเขาให้โอกาสคนโง่ๆคนเนี้ยอีกสักครั้งได้ไหมเอออ่ะแล้วนี่นะคะก็คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณในตอนนี้นั่นเองจ้ะนะอ่ะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะถ้าใครพลังงานตรงนะคะอยากเปิดไพ่เพิ่มเนาะอยากมาดูดวงกับแม่หมอส่วนตัวนะคะก็ทักเข้ามาได้เลยตาม ช่องทางที่แม่หมอได้ขึ้นไว้ให้นะคะนะก็มาพูดมาคุยมาถามอะไรเพิ่มเติมส่วนตัวกันได้จ้ะถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวที่เจาะลึกกว่านี้อยากที่จะแบบว่ารู้ให้มากกว่านี้นะคะใดๆนะอยากถามอะไรเพิ่มเติมก็ทักกันมาได้เลยใครที่ดูแล้วพลังงานไม่ตรงก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปอินไปซีเรียสถือซะว่าอันนี้ยังไม่ใช่พลังงานของเรานะคะอยากเช็คดวงส่วนตัวให้แน่ใจก็ทักมาหลังไมค์ได้ค่ะนะโอเคแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะบ๊ายบาย